ที่ว่าเพิ่น
เก้าอี้บ่ะ
ส่งเงินจำนวนนี้มาว่าที่ส่งมาตั้งแต่ปีใหม่พุ่นแหละ คอยส่งมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วบ่ได้ส่งอ่ะให้หลังปีใหม่ก็ได้
อ๋อ ที่ว่าสิส่งมาให้ฉลองปีใหม่
อืม
แม่น
โอ้บ่ทัน
บ่ทัน
ไปฉลองนำหลัง
จะลองน้ำหลังเนาะ
<laughs>
ได้เงินได้ก็ไปจะลองน้ำหลังก็มี
อื
เออ
แต่ว่า สิมอบเงินจำนวนนี้ให้ทางน้องลอยเราสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮาเว้าหยอกก็ชื่อว่าตั้งจ้างตู้ใหญ่นะ
ม
แม่นก็แล้วแต่น้องเพิ่น
อ่าเราจะเอาไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เฮ้ย
แม่น
ทางว่าบอยอันถ่ายรูปไว้ให้ในบ่บอยรูปนึง อ่า
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามา เรือนชานบ้านแป้นของน้องลอยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ อยู่แถว ต้นม่วงต้นขามนี่แหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาน้องเพิ่นอีกแล้วเนาะ ก็น่าจะมีภารกิจเล็กๆน้อยๆนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องได้มา เนาะหรือว่าจังใดนี่ก็สิมาเยี่ยมมายามถามข่าวนํกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องทางสาวลอยเนาะเฮาก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็ตั้ง หลายมื้อเลยแหละเนาะก็ได้มีโอกาสวันนี้ก็ได้เข้ามาหาเพิ่น เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็อยู่เพิ่นอยู่ชั้นอยู่เนาะ ก็น่าสิบ่ได้ไปทางใดดอกเนาะ วันนี้ก็น่าจะมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมมาเรา มาโอบมาลมน้ำกันอะไรพ่อแม่พี่น้องทาง เอฟ ซี ก็ได้เนาะ อ่ะในวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางน้องลอยนั่นแหละเนาะ ก็สิบ่เว้าหลายใจห่างพ่อแม่พี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลย กับน้องลอยเนาะกับบ่ซักษาเสียเวลาโดย
โอเค
โอเคพี่น้องเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ย
หลังจากที่ว่ากินข้าวแล้วเนาะ
แม่น
ข้าวแล้วก็ออกมานั่งเล่นอยู่นอกอีกพี่น้องมาต่ออยู่นอกพี่
แม่น
มาหาทางบ้านน้องดอยอ่ะสบายดีก่อนเด้อโดย
โดยสบายดี
สบายดี
โดย โอ้เนาะ เห็นไหม ทีมงานคือเฮ็ดเงียบแท้ นางท้องตึงมานางตาย้อนบัดนี่
ท้องตึง ย้อน พี่น้อง
บ่แบบว่าบ่นั่นปานใดเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อ
บ่บ่ได้ไปทางไหนเลย
อืม
เดี๋ยวแล้วบ่เตรียมเวียกเตรียมงาน
กะครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งหนึ่ง
เรื่องนึงแล้ว
โดย
แบบว่าการเตรียมเวียกเตรียมงานนี่ไปหาว่าออกคนบ่คือว่าเนี่ยอะไร
กะหาบอกคนอยู่แบบมันจะจ้อหั้นนะแบบจะจ้อแบบสองสามมื้อจังค่อยไปบอก ถ้าสิบอกไกลกะยันเพิ่นลืมก่อนหั้นนะ
อ๋อ โอ้ เอาว่าตอนนี้ยังบ่ได้เล่าเนาะ
โดย
บางบ้านเพิ่นก็เอิ้นเอิ้นเหล้าเอิ้นหยังไงเนาะ
เป็นเราบ่
แม่
เราแบบได้น่ะเราน้ำปลาในโดนนี่บ่
บ่แบบว่าเฮาไปหาเพคนหั้นนะ
เราไปหาเว้าคน
คำคำบุญคำบุญนี่เพิ่นเชิญมาแพ้
โดยแม่น
อืม
แพ้คำบุญเนาะแพ้คนมามูมาทานอันนี้
นี่ก็ให้ข้าว
เป็นดองเป็นหยัง ให้ข้าวเหล้าไว้ซั่นซะ
แม่น
แม่น กินลองน้องบ่ส่งข่าวเด้เพิ่นว่าเด้ในเพลงเด้
บางบาง อืม นั่นว่ากินดองน้องมาส่งข่าวบ่
แม่น
เออ
ในเพลงว่านะ
ในเพลง
ช่วง มื้อเจ็ดค่ำติทางนั้นทางรถ
โดยแม่น
เจ็ดค่ำแฮมบ่ออกใหม่บ่
เอาใหม่เจ็ดคำ
ออกใหม่เจ็ดค่ำ ลายได้มื้อนี้เนาะ
อืม แม่น
คนเฮ็ดลายแล้วมันเป็นมื้อฉันวันดี แน่แนะ
มื้อสีวันงาม
มือ
แม่นในบ้านนี่ก็หลายอยู่
อืม
มือประกอบวันงามเลย
แม่น วันดีคือสีวันชอบมื้อประกอบวันงาม น้องลอยก็คืออ้วนขึ้นมื้อนี้เนาะ
ไปมาไผเห็นว่าก็ว่ามีแต่ว่าท่วงว่าละอ้วนได้
แม่น
อ้วนบอกก็ว่ายังซ้ำเก่าอยู่เลย
ฮะ
ยังซ้ำเก่า
บ่
ดู
น้ำหนักต้องขึ้นน่ะข้อยว่า
ขาขึ้นอยู่หน่อยหนึ่ง
หั้นเด้
<laughs> คอยเบิ่งคอยเบิ่งคอยเบิ่งน้ำตาคอยก็แตกต่างอยู่ ผู้
บ่เห็นบ่บ่แม่นบ่เห็นโดนเนาะอยากตื่นก็บ่จัก
บ่ ก็แบบลองไล่เบิ่งรถแต่ละคลิปเนาะเฮาก็เข้าท้ายเรื่อยอยู่มันมันมีคลิปอยู่อะ
แม่น แม่น
เบิ่งก็เออว่ามีน้ำมีนวลขึ้นนะนะว่าง่ายๆซะ
โน่
มีน้ำมีนวล
มีน้ำทั้งมีน้ำทั้งมีน้ำมัน
คลิปตอนแรกเฮาใหม่ว่าจะถามมันได้ว่าเพิ่นกินชื่อยาตุ้ยมากินบ่วะ
แม่น
<laughs>
บ่เคยซื้อดอก
ฮะ
บ่เคยซื้อ
บ่
กินยา
บางคนอยากตุ้ยกินชื่อยาตุ้ยมากินเนาะ
กินยากินข้าวแซ่บหลายเลย
แม่น
บางคนมาอยากจ้อยไปไปซื้อยาจ้อยมากินอีกแล้ว
แม่น ตุ้ยแล้วก็อยาก จ่อยติ
แน่
หาอยากตุ้ยอันนี้บ่อยากจ่อย
บ่
แม่น
อ๋อ
ผู้คนหัวเสียกสิตุ้ยเฮ็ดหยังตุ้ยนุ่งเครื่องก็ยากว่ะ
กินลายบ่เจ้าเจ้ากินลายกว่าเก่าบ่
ก็
เดี๋ยวกินข้าวแซ่บบ่
ก็บางเทื่อก็กินบางเทื่อก็บ่ได้กินก็ประมาณเก่าหั้นล่ะ
อ๋อเรื่องกินนี่ประมาณเก่า
อื ม
โดย
แซ่บแน่บ่แซ่บแน่แน่เนาะ
โดย
ถ้ามีของแซ่บก็แซ่บเนาะ
<laughs>
<laughs> ถ้ามีของบ่แซ่บก็บ่แซ่บเด้อเฮ้ย
แมน
เรื่องกินนี่
มีของแซ่บก็แซ่บมัน
แต่ว่าบ่ได้สู้เฮ็ดเวียกแน่เด้เพราะว่าหยุดดุ
อืมพอได้ออกกำลังกาย
โดยแม่นเพราะว่ากินข้าวแล้วซำว่าบ่ได้ไปไสเด้อยู่เรือน
อืม
อ๋อ แต่ว่า เราเฮ็ดกินก็คือว่าผ่านอยู่เนาะโอเคอยู่เนาะ
แม่นเอาให้กินถือว่าแซ่บอยู่
มื้อต้มเป็ดนั่นเราว่า
บ่บ่อยแล้วยกโป้บ่บ่อย
ผสมประสานกันนะว่ามื้อต้มเป็ดน่ะ มื้อนี้แบบว่า เราเป็นคนลงมือจัดไปเลยมื้อนี้ ว่าโอเคอยู่ผ่านอยู่ ก็ดีไปอีกอย่างหนึงแบบว่าเรากิน กินได้ก็ได้นะ บางคนผู้หญิงนี่เพิ่นสิบ่ค่อยจะกินแบบนี้เนาะ กินแบบซอยจุซอยจิจ้ำๆจิ้มๆนี่บางคนก็บ่กินได้บางคน
โดยแม่น
อ่ะ ตัวเจ้าแบบเคยกินมาเนาะ กินกินได้นะบ่ค่อยเลือกนะบ่
โดยเคยเคยอยู่ ก็บ่ได้สู้เลือกดอก
อ่า
กินได้หมดเนาะ
โดย
แนวดิบๆดิบๆแฮงมัก
แม่ดิบๆแล้วมันจังนั่นจังแซ่บเด้
อืม
มีชีวิตชีวาเนาะ
แมนโอ้
ตอนคืนก็ยังสิถอดคอออกไปหากินแนวดิบๆอยู่เนาะ
โอ้ยยาได้แบบนั้น
โอ้ย
<laughs> ย่าเลยเลยเนาะ
ยาแบบนั้น
พูดโพดได้เดี๋ยวนะ
ถอดมา ถอดเข้ามากินอะไร
เขาเรียนเนาะเขาสิไล่ออกจากบ้านอีกแล้วนะ
อืม
โดย อืมก็ เตรียมเครื่องเตรียม นั่นไว้ในงานเนาะ
อืม
แปลว่า มาแต่งอยู่พี่บ่อนเดียวบ่
กะบ่แต่งสองบ่อน
เมื่อพุ่นพร้อม
โดยแม่นแต่ว่า แต่ว่าทางนี้ก็แบบเคยเพิ่นมาแบบเมื่อเอาไผไปพุ่นหั้นนะ
อืม
อ๋อ แต่ว่าเฮาจัดนั่นแบบเอาไพ่เมื่อเฮือนนี่ ต้องเคยต้องมาพี่ก่อนบ่
โดยแม่นแบบมา
บ่ได้แม่นแบบไพ่เฮเมื่อแล้วบ่
บ่ละก็แบบมาพี่พร้อมกันหั้นนะผูกแขนแล้วทั้งพี่แล้วก็แห่มาพุ่นมาส่งเลยหั้นนะ
เมื่อ
อืม
ก็สิคือกะ คือแบบเดียวกับบ้านเราเนาะ
โดย
เดี๋ยวเดียวขนาดนะ
พาเคยมาแล้วก็พาไผเมื่อ ขึ้นเรือนย่า
โดย แม่นแล้วแบบทางนั้นก็จัดแบบต้อนรับอันลูกไผ่หั้นนะ
อืม
โดย
เห็นเราอัน ไปวัดพระธาตุโพธิ์ เมื่อวานนี่เห็นเราลงในสตอรี่แล้ว
ตอนนี้บ่
นี่
เห็นได้ไดวะ
แต่ว่าเราสิอัน ว่าอยากได้ครูได้คิงไว้บ่จ๊ะ
บ่ดอกบ้าก็คือเก่าแล้วเนาะเขาบ่เอาก็เนาะสิบ่เอา
บ่แม่น
บ้า
ผู้เดียวก็
อยู่บ่
ได้บ้าอยู่บ่
<laughs> บ่ดอกขอพรซื่อๆหั้นล่ะ
อ๋อยันว่า
ขอพรอยากได้ครูบ่
ยันว่าได้หมุน
ขอหมดแล้วเนาะแนวใดอยากได้ก็ขอหมดแล้ว
อ๋อแนวใดอยากได้ก็ขอเบิด
อืม
โดย
อืมสงสัยยันมีมาอยู่นะ อันพรอยากได้ครูนี่เนาะ
ว่า
ว่าบ่ได้ได้เพิ่นทักซักชิดได้
ขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆนั่นนี่บ่
โดย
แม่น
อ๋อ
เพิ่นซักชิดได้นางห่วยห่วย
เจอไวๆบ่เจอชาบ่ได้
ว่าไป บางคนก็ลายได้เพิ่นอ่านในเจ้าเจ้าบ้านนั่นเจ้าเขียนบ่
บ่แบบมันมีคนเขียนให้นะเขาเจ้าเขียน
บ่ได้อันว่าอยากได้ครูนะเขียนใช่อยู่บ่
บ่ดอกบ่ได้บ้าเด้
เพราะว่าค่อยไปอันนั่งฟังอันเนี่ยพอเทศน์เนี่ยพอสวดบางเทื่อก็มีได้ด้วย
บ่ได้
มีหมด
แม่มันก็มี
อืม
มีหมด
เพราะว่าอยากได้ผัวว่าซั่นซะบางคนก็อยู่โลนแล้วนะ
และ อืม
หาบ่ได้จักที
หาบ่ได้จักทีนะ
แม่
อ๋อ
มันก็มีอยู่ว่านี่ก็ยังมี
อ๋อมีบ่
มี
เจ้าคือบ่เฮ็ดคือเพิ่น
บ่ล่ะ
<laughs> เฮ็ดแล้วเป็นหยัง ลูกสาวอยากมานำได้มาไหม มาไหม
มาไว้
ยากนะ
เบิ่งนมเด้อ
เกือบใหญ่กว่าคน
<laughs> อ่าทุจาก่อน
กูดู
ทุจาก่อนบายดีก่อน
ให้ได้สบายดีนะ
บายดีเฮ็ดอยู่ เฮ็ดอยู่
นี่ หนบนี่ละหนบอ่ะ
ที่ว่าอันว่าอยากได้พ่อน้องสายปานไว้ไว้เขียนลงไปหั่นโอ้เอาทีเดียวเบิ่งหน้าแล้วคนผู้จบผู้งามมาว่าอะไรสิว่าอีกแล้วเนาะ
อืม
อ้าวผู้เจ้าผู้งามกับมันบ่มีเนาะก็จะเป็นแล้วเนาะ
อืม อืม
ก็แม่นอยู่ได้นั่งเทื่อเฮาไปไปหั่นก็เห็นผู้เพิ่นว่าก็โอ้ผู้จบผู้งามอยู่ได้นั่งเทื่อก็ แต่ว่าเขาบ่กล้าเด่นบ่คือว่าในใดเพิ่นเลือกบ่คือว่าในใดเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
แม่น ยังบ่มียังบ่มี
แม่นยังบ่มาฮอดว่าซั่นซะ
มัน
อืม
นิ่งแน่นยังบ่ถึงว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
แม่น
ว่าให้เพิ่นไปนำมา
แม่น
อืม
นิ่งแน่นยังอยู่ไกล
แม่น
แบบเดียวกับทางด้านน้องดอยเพิ่นไปบ้านะเทื่อนิ่งแน่นเพิ่นอยู่ไกล
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกสิฮอดเนาะ
บ่แม่นบ้าดอกไปบน ไปอันไปขอพร
บุญ
โดย
ขอพรว่าให้มาฮอดไวๆ
ไปกับไผแหน่ครับเมื่อวาน
ไปกับเอื้อย
สองคน
กับอันผัวเราละ
อืมสามคน
สี่คน
กับน้องพร้อมบ่
โดยแม่
อ๋อขี่รถจักรไป
โดย
คนหลายปะ
ก็ไลฟ์ได้เมื่อวานวันอาทิตย์
กราบไหว้ขอพรปล่อยปูปล่อยปลาไป
อืม
วันอาทิตย์เด้วันอาทิตย์
ซั่นล่ะเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าวันหยุดเทศกาลเทวันหยุดนี่เนาะมันก็ต้องมีคนแน่
คนหยุดไลฟ์เด้เขาก็เลยเจ้าก็เลยไป ก็ไลฟ์หลายคนแก่คนบะ
ปลา สบายใจ
อืมไปอันพรปรารถนาเนี่ยเพิ่นก็ไปบ้านน้ำไปแก้น้ำ
โดย โดยแม่
ว่าว่าดังสุดแหละในแถวนี้นะเนาะ
แม่นถือว่าเด็ดสุดอะ
อืมโดยน้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็มาหลายได้
แม่น
โดยแม่
มาขอพรมาบะมาบน
แม่น
ก็บางคนก็ไปบะไปบนอยากได้ลูกไล่อดีได้บางคนนะ
โดยบางคน
บอล
อยากได้ลูก
ก็ได้
อ่า
มีพ่อบ่จัก
บ่ก็มีอยู่แบบอยากได้หั้นนะ
มีอยู่
อ๋อ
มีแต่ว่าบ่มีมีพอแต่บ่มีลูกนะบ่ท้องยังเทื่อนะ
แบบแบบมีลูกยากเนาะ
มีลูกยากนะทุก
อืม
อ๋อคิดว่า
ก็มีได้แบบนั้นก็
คิดว่าบ่มีพ่อไปว่าอยากได้ลูกนะ
แม่
แต่ยากอยู่เด้อตัวนี้ก็ได้
ทั้ง ด้านน้องโดยเราบ่ว่าได้หานางของหมอกอยู่ฮะ
บ่ดอกได้แหละนี่บ่ป้าดอก
อื
<laughs>
ม
เอาผู้เดียวนี่แหละพ่อมันยังบ่มีได้ผู้เดียวนี่แล้ว
เอา คือสิว่าผู้เดียวตั้งเทื่อบัดต่อไปได้ซะ
เอ้าบ่มีพ่อเนาะก็ได้ผู้เดียวแล้วตอนนี้ก็
เอ้าต่อไปก็มีได้เนาะ
อืม
เอาพ่ออีกจังมีอีกเนาะ
แม่นมันก็อีกสถานหนึงนั่นก็
อื
อีกสถานหนึ่ง
โดย
ม
ก็
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะเนาะ
คือ คือว่าตอนนี้ยังบ่มีอดีบ่น้องดอย
ก็คุยไปหั้นแหละ
คุยไปเบิ่ง
โดยคุยไปเรื่อยๆ
อ่าไปว่าไปบนมันยังแต่เนาะ
อ่า
เอา
ก็อยากให้จริงจังกว่านี้นะตุ๊
กะกับแม
แม่น่
น
บ้านอยากให้เข้มงวดกว่านี้นะ
อ๋ออยากให้เข้มงวดกว่านี้
แม่นคุยอยู่หักแต่ว่าธรรมดาเด้แบบจืดๆจางๆอะนะแบบว่า
อืม อยากให้จวดจ้าดกว่านี้อืม
ต้องเติมเกลือลงไปอีกหน่อยนึง
อ๋อเข้มงวดมันยังอยากจางอยู่
มันยังเข้มข้นว่ะ
นี่จางอยู่
ให้มันเข้มข้น
ที่ว่าทำนองนั้น
เดี๋ยว
อืม
แต่ว่าอันทางผู้บ่าวแบบการล้มกันหยังมันบ่บ่เข้มข้นบ่
แม่น
โอ
คืออยากให้
้
แบบว่าเข้มเข้มข้นเลยแบบ
อืม
ขึ้นมาหาแล้วน่ะแต่เฉพาะเราอยู่ทางไหนก็ได้
บ่ อ๋อว่าสิ
คือว่าอยู่ลาวบ่อยู่ไทยบ่ก็แบบ
อยากให้มาหา
มาเลย
อ๋อแม่นอยู่บ่ทางด้านน้องลอยสิให้กล้าให้มาอยู่บ่
ก็สิเป็นหยังก็มาได้หั้นแหละ
มาได้บ่
แม่น
แม่น
แต่ว่า
อืม
ถึงมันถึงแบบว่ามันบ่แม่นก็ฮักแพงลึงเคยกันก็ได้
มา
แบบฐานะอื่นก็
อ๋อเข้ามาเยี่ยมมายาม
อืม
โดย
แม่นมาเบิ่งมาคุยกันตัวจริงเด้เนาะน้องลอย
แม่นบ่แม่น อื
ว่ารับได้บ่เป็นจั่งใดจั่งใดกะ
ยังบ่ได้มีทางอัน
อืม
เอฟ ซี ทางใดได้มาหาทางน้องลอย
แม่นบ่
แม่
เดี๋ยวข้อยสิพา เอฟ ซี ข้อยมาเล่นนำ
บ่
แม่น
อืม มามาเราเห็นทาง เอฟ ซี เฮามีแต่รุ่นหัวงอกเนาะ <laughs> มาเห็นจะไปเล่นปุ๊บได้
แต่บ่เป็นหยังดอกก็มาหลิ้นมาเที่ยวสิเป็นหยัง
มาดินมาหัวว่าบ่ได้นะ คือว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลกับห้วยฮอนนิ่งฮอนแน่นแต่เพิ่นก็มาใช้แล้วได้
แม่น
อ่า
อืมคันเท่าก็เป็นของเจ้ามันก็เป็นคือเก่าแล้ว
คนเฮา แม่น ถ้าว่ามันสิเป็นของเฮานี่มันอยู่ไสมันก็ต้องเป็นคือเก่า
อืม
โดย
เจ้า
เจ้าว่าโอ้ยบ่อยากได้ก็ได้คือเก่า
ถ้าบ่อยากได้ก็เห็นแล้วมัน
มันเป็นเลยเด้
มันมาถึงเลยก็เอาแล้วเนาะ
อืม
อืมบ่อยากได้ก็มาถึงแล้วก็ต้องเอา
โดยแม่ เพื่อนกับอยากได้นี่แล้วคือกันกับอยากได้แหละอยากได้สิ
เว้าแน่นว่าซั่นซะ
อืมอยากได้ก็อยากได้
ตายกันเนาะ มันบ่ฮอดเนี้ย
อืมมันบ่ฮ้อนยามอยากมันบ่ฮ้อนยามได้ก็บ่ได้เด้
มันก็บ่ได้คือเก่า โดยแม่คือกันกับเฮาอยากได้ลูกนี่ล่ะ
คำว่าแนวเฮาอยากไล่นี่บ่บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างก็อยากไล่สิตายก็บ่ได้มันบ่แม่นของเฮา
อืม
โดย
อืม
อ่า
แม่น
อยาก
คำมัน
ผู้เอาคือกัน
คำมันแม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 น
ผู้เอาก็คำพูเฮามักเออมัก มักแท้มักว่าแล้วมันบัดมันหักมีดอกแนวมันผิดจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็บ่บ่ได้นี่ก็
แม่นขนาดผิดกันหน่อยหนึงก็
อืม
แยกละ
แม่น
แย่งบ่เราผิดกันหน่อยหนึ่ง
เอ้ามันบ่แม่นของเฮาคือเราเว้านี่ละ
อ๋อ
มันบ่แม่นได้จ้ะคำพูมันแม่นนะห้วย
แนแนใดมันก็แมนคือเก่า
อาเซียน โดย อันนี้คือกันบ่ว่าสิอยู่ทางไทยหรือว่าอยู่ลาวเฮาอยู่ทางต่างประเทศก็ คำว่ามันแม่นนิ่งแม่นแน่นอยู่ใกล้อยู่ไกลเพิ่นก็ได้มาหาต้องได้มาหามาเห็น
โดยแม่นละ
ต้องมาเห็นตัวจริงว่าซั่นซะ บางเทื่อบางทีบัดลมแต่ในโทรศัพท์เนาะ
โดย
บางเทื่อประเทศที่บ่ได้เปิดหน้าเปิดกล้องใส่กัน
แม่น
แบบ
จากแล้วบางเทื่อก็แบบเปิดกล้องก็มันมีกล้องมันก็มีหลายแบบเนาะ
อายบ่
แบบไหน
เอ้าหลายแบบขี้ไล่ก็งามได้หั่นละ
อ๋อ
อ๋อ
จากคนที่ได้ก็เฮ็ดงามได้หั้นนะกล้องมีหลายแบบ
โดยแม่น
อืม
คือกล้องบ่บ่อยนี่บ่
แม่น
อ่าคำตั้งบ่ถือบอลเราก็บ่อยากตั้งนะมันบ่งามเนาะ
โอ้ยคนบ่งามตั้งไว้ไสมันก็บ่งามคือเก่าหั่นแหละ
อันนั้นก็ต้องเห็นตัวจริง โอ้อันนี้เรา
เนาะ
ก็งามอยู่ไดเนาะ
เว้า เราเว้า เราเว้าบ่อยขี้ร้ายเด้อฮะ
บ่ดอกบ่ได้หมายความว่าเรา
<laughs> เออ
เราเจ้าของเองนี่ล่ะ
ก็งามอยู่เว้าง่ายๆถ้าคือจะเว้าให้ได้นี่ถ้าบ่มานั่งของมอกน้ำนี่ บ่ได้ฮู้ได้ว่าอันมีลูกแล้วนี่เนาะเขายังว่าเป็นผู้สาวผู้นั้นนี่น่ะ
แม่น
คำว่าบ่มานั่งนำน่ะ นี่มันมานั่งนี่ก็
อันนี้น้องแล้วบ่แม่นผู้สาวน้องแล้วเออบ่แม่นลูกแล้วน้องสาวแล้ว
น้องแม่นขนาดลูกยังบ่เอิ้นบางเทื่อก็บ่เอิ้นแม่เลย
บ่
แม่น
เอ
เป็นได้ซะ
อ
เอ้าบางเทื่อก็เอิ้นลอย
อ๋อ
บางเทื่อก็เอื้อยมาพี่
อืม
มันนี่ได้เพิ่นเอิ้นบางเทื่อก็
น้องแล้วก็ยังว่าน้องแล้ว
น้องหล้า
อืม
น้องหลาดิ
เนาะ
ลอง
เจ้ามาถ่ายชีวิตน่ะยังน้อยๆแน่เนาะ
ลองสายป่าน
เออ
ยังน้อยกว่านี้อยู่
ซ้ำ ซ้ำแล้วก็เดินหนีมือนึง
โอ้เนาะ
รุ่นนี้รุ่นนึงเนาะ
เรื่องนี้ก็ใหญ่แล้วตาย
แม่นรุ่นนี้แหละเฮามากับเดี๋ยวบ่ได้ฮอดปีเด้
<laughs>
เมื่อการโอ้การดมนี่คือว่ายังอัน ทางเบิ่งไปไปมามา
โดย
ยังแบบ ยังบ่มีน้ำหนักน้ำหนักนี่มันขึ้นอยู่กับตัวทั้งน้องดอยเองว่าสิต้มว่าสิชั่งเบิ่งว่ามันสิได้ส่ำใดเนาะ
อืม
ว่าสิได้จัก
โดย
ตอนนี้ได้หลายกิโลเติบอยู่
กะเติบหนึ่งอยู่
<laughs>
อ๋อ
อ่าเติบหนึ่งได้ได้จักว่า
เติมนึงก็ถือธรรมดาได้แต่ว่าที่จริงได้แหละเนาะ
อืม
เนาะ
ตั้งกิโลได้
ทาง อันทางได้นี่คือว่า
แต่ แม่นแต่มันยังบ่ทันเต็มโลค่ะ
อืมนั่นยังมาเต็มโล
อ๋อยังบ่เต็มโล
โดย
ยังเข้าขีดเข้าหยังแล้ว
แม่นแต่ว่าได้ประมาณสิบขีดนี่นะยังบ่ฮอดโลซ้ำนะ
อืมกำลัง
เออ
ไปเวียงนี่
จักขีดจังเป็นโลเนาะบ่เพิ่น
ฮะจักแล้ว
มันแม่นสิบขีดบ่จ๊ะ
จักแล้วสิบขีดนึงนะเดี๋ยวนี้นะยังบ่ฮอดโลซ้ำ
เออ เป็นทางใดอันที่ว่าเจ้าลมที่ว่าชั่งน้ำหนักได้เดี๋ยวนี้เป็นคนลาวเราบ่คือคนไทย
กะคนลาวนี่แหละ
คนลาว
โดย
อ๋อ คนไทยนี่ยังชั่งบ่ได้
สั่งบ่ได้แหละเผลอๆมัน
อ๋อ
อาจสิบ่บ่ได้จักขีดเลยอันนี้
<laughs> คนไทยนี่ เอ
แม่น
อื
อ
ม
โดยโดย
อ่าบ่ได้จะขีดเลย
เพราะว่าตะกี้ก็ได้ครึ่งขีดแล้วเพิ่นตักออกมันเลยลดลงเรื่อยๆ
อื
อ๋อ
ม
การลมกับคนไทยเห็นบ่
โดยแม่น
กำลังขึ้นมาใกล้จะฮอดขีดแล้วว่าตัดลงอีก
โดย
โอ้อย่างว่าแท้บัดนี้เนาะพี่น้อง
ก็เลยก็เลยอยากเซาเลยซะ
นี่คือว่าหาสี่หา ลมลมแต่ละคนนี่แบบว่าหาสร้างน้ำหนักเอาครั้งนี้เจ้านี่เนาะ
โดยแม่ถ้าสั่งน้ำหนักเอาเอาเพราะว่ามันเต็มขีดก็ถือว่าโอเค
โอ้คำว่าฮอดโลฮอดหยังนี่ยังบ่อยากกล้าว่าซั่นจ้าบ่เพจเด้
โอ
คำฮอดโลนี่คือว่าสั่งให้มาเฮือนเด้อไปจักนี่ก็ว่า
้
ยันแม่นอยู่นี่คำลมกันไปฮอดโลฮอดหยังนี่ยันสั่งอยู่สั่งให้มาแล้วเด้อมาหาค่อยแน่อยู่เฮือนพี่บ่ว่าอีกเด้อ <laughs> เออเนาะ ว่าแล้วอัน ทาง ด้านชาวผู้ไทยเฮานี่คำว่าคำว่าได้มาหาอยู่เพื่อนอยู่ซ่านแล้วนี่คำว่า พาไปทั่วที่ทั่วแดนนี่เกียร์คุ้ยใช่ได้คนมาแม่นบ่
เสียกล้วยบ่
ก็ประมาณนึงบ่ถึงว่าดอกว่าสิไปหลิ้นเที่ยวซื่อๆสิเสีย
อื ม
ยันวะ
แล้วเนาะ
ไปเที่ยวเฉยๆก็เสียครัวเนี่ยโอ้ยไปเลยติ
อาจสิบ่มีไผกล้ามาเลย
<laughs>
ก็หยอกกันพี่น้องเอ้ย อ่า
เจ้าอย่ามาเด้อยันเจ้าเสียครัว
บ่เพิ่นว่าคำว่าฮีดแบบว่าอัน คำว่าสิเอากันจริงๆจังๆนะแบบเสียคุ้ยบ่ง่ายจ้ะ คำว่า เอามาอยู่พี่อยู่เพื่อนเรานี่ เสียงงัว คำว่าป้ามาห้างกันได้แสนลงด้วย
ป้าห้ามมันก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าอีกอะนะ
อืม
แต่แต่ว่าไผผิดไปถูกไปแบบใดหั้นนะอย่าห่างกันไปแบบใดหั้นนะ
โดยแม่น
เลยเลยเลย
เพราะว่าการแต่งงานมันก็ ลงอันอันนั้นเนาะจดทะเบียนสมรสอิหยังกันคักแน่เด้
โดย
เลย
อันนี้ถึงสิหย่าร้างกันมันก็ต้อง ผู้ใหญ่เพิ่นตัดสินเนาะ
โดยแม่นเพราะว่ามันก็มีหลายกรณีเด้
ว่าเป็นจั่งใด แม่น
มีแต่สั่งน้ำหนักคักๆเจ้าจะสั่งถึงไหมสั่งเป็นจองจำปีเท่าก็นี่บ่มีผู้มักเลยชาวลอยเอ้ย <laughs> มันหลายคนเนี่ยเนาะที่ว่าอยู่ลนไปเป็นสิบปีแบบมาได้วัดว่ายังให้หมู่หาคู่หายังไงมันหายาก มันเท่า
เพื่อฮอดสิบปีเนาะ
แมน
แต่ว่า
ดอกไม้นี่
บ่ดอกมันโดนโพดสิบปีอาจสิเฒ่าก่อนทางนี้กะ
จักว่าอันไทเราสิบ่ได้อัน
<laughs>
หาคู่ให้ไผได้บ่จัก
แม่น
สิบปีแล้ว
ดอกไม้นี่มันกำลังอันงามตอนมันเริ่มบานขึ้นใหม่ๆแล้วเนาะแพทย์เนาะ
เออแม่นแหละ
บาดเทิงไว้มันเหี่ยวมันหยังนะบ่มีผู้อยากเด็ดได้บัดนี้
โอ
มัน้เฒ่าแล้วเนาะ
แม่น
ใครก็มองผ่านบ่
เออ
แม่นและขนาดลงวัดยังหาเอาแต่ดอกงามๆบ่ได้เอาได้ดอกเฒ่า
อ่า ดอกเฒ่าบ่มีไผอยากได้เด้
นั่นเด้
แม่น
ได้จังหวะน่ะคำว่าสั่งน้ำหนักก็ให้สั่งไว้ไว้แน่
แม่น
อันโทรจูนกันเรื่อยๆแน่เนาะมันจังสิมีน้ำหนักขึ้น
แม่น บ่ได้โทรบ่ซุมื้อนี้น่ะ
ก็โทรอยู่
บ่อยู่เนาะ ตอนเช้าตอนแลง
นอกจากยามมีเวียกก็เลยบ่ได้โทรแชตบอกเอา
อืม แชตบอกเอา
ว่าง่ายๆทั้งด้านเพิ่นนี่ทั้งด้านน้องลอยนี่โทรศัพท์นี่บ่ได้เฮ็ดเสียงบ่โทรศัพท์ก็
แบบใด
บัดเวลาคนโทรมานี่มีเสียงเขาอยู่บ่
ก็มีอยู่
นั่นคือข่อยโทรใช่ก็คือว่า บ่รับโทรศัพท์เนาะ
บ่บางเทื่อก็มีบางเทื่อก็ลูกเอาไปลิ้นแหละบัดนี้มันปิดเสียงไว้บ่ได้ยิน
อืม เออ
อ๋อ เก่งแท้ลูกสาวก็บ่อยากเว้นเปิดฮอดเสียงโทรศัพท์
เอ้าคืนนี้ก็ยังอันนั้นเลยคืนนี้ก็โทรหาป้าหลังจากว่างแล้วเพราะว่าโทรหาศูนย์อีก
เออ
โหดเนาะ
เด็กน้อยเนาะ
ยังงึดว่าโทรไปได้จังได <laughs> กดไปตัวที่มั้ง
กดไปตัวทีบเลย
อืม
โน่น บางเทื่อคือว่าหากระเซ็ตกันยาบัด อ่าเอาโทรกลับบัดคือว่าสมอยอยู่เอ้า เราบ่ได้จับเราตั้งเป็นคนบ่มักเล่นโทรศัพท์บ่ข้อยว่าคือว่าแนวไรข้อยว่า
อืม
บางเทื่อก็บ่ได้จับดอกเทื่อก็ปงไว้อันนี้
อ๋อ โดยโดย
ต่างกันเนาะ กับไทเรา ไทเรา เข้าห้องน้ำก็เอาเข้าน้ำ นอนก็แม่นเฮียงข้าง
ขาด ขาดบ่ได้บ่
ขาดบ่ได้อีหลีนะ
แม่นบ่
บ่แต่เก่าแต่กี้หาแบบ ช่วงแรกๆแบบลิ้นใหม่ๆหาก็ ก็ลิ้นอยู่
อืม
เข้าห้องน้ำก็คือว่าอะไรก็เอาเขาไปลิ้นน้ำเออขนาดสากกันยังนั่งจับ
เอาบ่เล่นน้ำ
คือเพิ่นเว้า
สากลิ้นพร้อม
คือเพิ่นเว้านะว่า
แม่น
ขาดโทรศัพท์นี่ ขาดอันขาดครัวนี่ขาดเป็นสองสามเดือนขาดเป็นปีก็ขาดได้ว่ะขาดโทรศัพท์นี่อาทิตย์หนึงนี่โรงแรงอย่าขึ้นรถว่ะ
ลงแรงขึ้นเลย
อ่า เอามันแบบมันบ่ได้เห็นอย่างนี้แบบแห้งสิเงาแห้งสิเป็นโรคซึมเศร้าต่อเด้
แม่น
อ๋อขาดผัวน่ะได้
ได้ได้ขาดลนก็จากไล่เนี่ยจังน้อยเพิ่นว่า
เอาเพราะว่าเฮาก็เล่นโทรศัพท์เด้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็
อ่า เป็นโลกโซเชียลเนาะ
บ่เหงาเด้
มันก็สิแก้เหงาแน่ฟังของฟังเพลงไปแบบนี้
ขาดบ่ได้ บ่แพ้ขาดบ่ได้แพ้นะ
แม่นว่าตัวเอง
ฮะ
ขาดบ่ได้
ขาดหยัง
ขาดเมียหั่นบ่
ขาดบ่ได้ว่าช่อง
<laughs>
โทรศัพท์ทั้งเงินนั่นแฟนนะ
อ๋อ บ่
อืม
เราว่ามีเหตุผลนะคะ
อืม แม่นบ่วะ
ว่าบ่บ่อยยังนั่นยังนั่นอยู่ได้บ่
ยังงงอยู่เลย
ยังงงอยู่ได้
ยังงงกับคำถามอยู่บ่บ่บ่อย
เอ
อืม
อ
แม่นบ่
งงกับคำถาม
มันก็สิมีทั้ง สองด้านนั่นแหละเนาะ
แม่นก็แล้วแต่
โดย ว่า ช่วงที่ว่าเฮาเข้ามาถ่ายนี่มันจะมีอันกระแสลบเข้ามามานำในช่วงนี้นะว่าเฮาถ่าย
แม่นอยากมีดราม่าได้เนาะ
แม่ มีดราม่าหลายเพราะว่าเพิ่นว่า
บางเรื่องอ่า
ทางด้านน้องโดยนี่บ่อ่าเป็นคนที่ว่าบ่จริงใจ บ่ปิดจักเทื่อเพิ่นว่าเอ้าเรายังบ่พ้อคนที่เรามักเนาะ
แม่นการที่ว่าปิดมันสิบ่แม่นสิปิดง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น
การที่หาเลือกคู่ชีวิตว่าซั่นซะ
แม่น
เราต้องเบิ่งและพิจารณาไปหั้นนะ
โดย
แม่นอยู่เพิ่นสิดูแลเราได้แต่ว่า เราก็ต้องนิสัยใจคอเด้เนาะหลักๆเราก็ต้องคุยกันก่อนหั้นนะเบิ่งกันไปก่อน บ่แม่นว่าเออเป็นหยังเราก็แบบว่าเป็นคนมีอยู่หั้นนะเป็นคนที่ว่าสิดูแลได้
อืม
แต่ว่า
แบบว่าอันคำว่าเจ้าฮัก
น้องเพิ่นก็ยังบ่นั่นน่ะนะ
คำว่าเจ้าฮักนี่ พ่อแม่ไอ้น้องนี่ก็น่าสิฮักนำตัวเนาะ
โดยก็หาเนา
อืม
อืม
คือว่าเพิ่นก็โอ้ย ลูกฮักได้สิบังคับบ่ให้ลูกเอานี่ก็ มันก็บัดพ่อแม่ฮักบัดลูกบ่ฮักอีกไงตัวนี้มันก็เป็นเรื่องหนึงอีกได้เนาะ
เพิ่นก็บ่ได้บังคับดอกก็แล้วแต่ลูกตัดสินใจหั้นล่ะ
อ๋อแล้วแต่ลูกเนาะ
ลูก
คำว่าคือว่าเจ้าฮักนี่เออแม่เอ้ยเฮาสิดมกับผู้นี้ได้เฮาฮัก อย่างแล้วนี่เฮามักเฮาฮักเพิ่นแล้วนี่คือว่าเพิ่นบ่ได้ยุ่งเกี่ยวหยัง
บ่
เออก็ดีคือกันเนาะ
ถ้าถ้าสิล้มนี่จะบอกพ่อแม่ก่อนบอกว่าว่าสิล้มกับผู้นี้เด้อว่าซั่น
บ่ล่ะก็บ่บอกดอกเพราะว่ามันยังบ่แน่ใจเดะ
อ๋
อืม
อ
อ
ถ้าแน่ใจก็บอกหั้นืล่ะ
ม
บ่ได้คำว่าบัดว่าถึงว่าเออเจ้าล้มกันจริงๆจังๆแล้วนะ ก็สิได้บอกเพิ่นแน่เนาะ
โดย
จักหน่อยสิว่าไปล้มกันตอนร้ายกูคือบ่ฮู้สิว่าอีกเด้
แม่นบ่
แม่นมันต้องฮู้ได้พ่อแม่เพิ่นต้องฮู้นำคำว่าผู้ใดเฮาสิจริงๆจังๆแบบ
อืม
ฮักมักกัน
พ่อแฟนบอกโลดเดะ บัดสิเอาจั่งบอก ไปขอให้แหน่ว่า หรือเว้าหลายหลาย
โยเว้าบ่ได้เนาะมันคนบ่คือกันคือว่านะ
แม่น โดย
ถ้าจะบ่ไปขอวันนี้บ่ได้ติ
วันนี้ก็ มีภารกิจเข้ามามอบให้ทั้งด้านน้องดอยเพิ่น
อืม
บ่ยัง
เพิ่นว่าเพิ่นอยากจ้างตู้ใหญ่
แม่นหยังละภารกิจ
มาให้บ่
โอ
ให้ทีมงาน
้ แม่นหยังภารกิจนะ
สิได้เชียร์ลำวงอยู่บ่นี่
เนี่ย
บอกกันดีกว่า
ได้มาเชียร์ลำวงอยู่จักนี่ทีมงานนี่
แม่นอยู่บ่
ทำว่าต้องคืนคืออยู่เนาะตอนเว้นนั่นคือบางเทื่อบางทียันเฮามาบ่มาบ่พอกัน ตอนเว้น
อ๋อ
จักสิจุบบ่จุบได้ตู้ใหญ่ก็จักเท่าไหร่ตู้ใหญ่ก็เฮ้ย
ตัวใหญ่แล้ว
เออแพงบ่
กะบ่ดอก
ก็น่าจะบ่แพงปานใด
ฮะ
เอามานั่งพี่
ข้อยก็บ่เคยคือกัน
จุบอยู่ จุบบ่
น่าจะจุบอยู่
บ่
แม่น จะเหลืออยู่
นานาชี <laughs>
แต่ว่าบ่จุบทำจักตู้ใหญ่แพงเด้ตู้ใหญ่กว่ามือ
โอ
ทำตู้น้อยนี่ยันบ่ละนั่นเนาะ
้ โอ้ หลายแท้ตู้
บ่จบก็
จักไหวน่ะ
ไปให้น้องสายป่านไปซื้อกินขนมจ้ะ
หกใบ
บ
หก่ใบพี่น้อง
หกสิบติ
สุดยอดจริงๆเนาะพี่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทางนี้ฐานก
หกใบจ้างตู้ใหญ่
อ๋อ
อ่า
โอ้ หกใบ
แม่นอันนี้ก็เป็นเงินทางเงิน
ให้
พ่อหักอยู่ทางอเมริกาเนาะ
บ่
แม่นพ่อหักของบ่เวียงแล้วก็พ่อหักของน้องลอยนี่แหละ
ป้า
อ่าเป็นเงินของพ่อวีเพิ่น
ธรรมดา
พี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่น
พอวีบ่
ส่งเงินจำนวนนี้มาว่าที่ส่งมาตั้งแต่ปีใหม่พุ่นแหละ
อ๋อ
คอยส่งมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วบ่ได้ส่งอ่ะให้หลังปีใหม่ก็ได้
ที่ว่าสิส่งมาให้ฉลองปีใหม่
อืม
แม่น
โอ้บ่ทัน
บ่ทัน
ไปฉลองนำหลัง
จะลองน้ำลังเนาะได้เงินได้ก็ไปจะลองน้ำลังก็มีแต่ว่า
อื
สิมอบเงินจำนวนนี้ให้ทางน้องลอยเราสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮาเว้าหยอกก็ชื่อว่าตั้งจ้างตู้ใหญ่นะ
ม
แม่นก็แล้วแต่น้องเพิ่น
อ่าเราจะเอาไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เฮ้ย
แม่น
ทางว่าบอยอันถ่ายรูปไว้ให้ในบ่บอยรูปนึง อ่าแล้วก็สิมอบเงินจำนวนนี้ให้ทางน้องลอย ไปอัน ชื่อ
ซื้อตู้ซื้อตู้บ่
เนาะ น้องน้องใช่ป้าเนาะ ชื่อนุ่มบ่น้องละ
โดยสิ
อ่ะ
น้องสายป่านเอาไหม
โดย แล้วก็อันให้น้องลอยขอบบุญขอบคุณทางเงิน ก็อยู่ทางเงิน ปวีเพิ่นอยู่ทางอเมริกาพุ่นแหละ
ไม่ได้พอวี
ตอนนี้อาจจะเป็นทั้ง ตอนนี้อาจจะเป็น พ่อฮักหรือว่าจะเป็นพ่อฮักในอนาคตบอกคือว่าแน่ใดเนาะ
พอหักไม่หักพอเลย
นะ โดย โอ้ยก็ พี่น้องเลย
พออยากจะลอยเฉย
บ่บ่อยว่าไงก็เมื่อกี้นี่
โอเควันนี้ให้น้องลอยขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อเพิ่น
เบิ่ง โดยกะขอขอบคุญขอบคุณอันทางพ่อหวีหลายๆเนาะที่อันมีน้ำใจมาให้เงินเป็นของขวัญปีใหม่ กะขอขอบคุณอันที่ทั้งสี่อัน ยูทูบเบอร์เนี่ยที่อันมีน้ำใจมาเลี้ยงข้าวมื้อนี้พร้อมละเพิ่นก็ขอให้อยู่ดีมีแรงค่ะความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีเนาะให้สุขภาพ
โดย
อืม
เข้มแข็งเนาะไปทางใดก็ตลอดปลอดภัย ทั้งสี่นี่พร้อมเด้อจ้ะ
โดย
อืม เขากิน
เนาะ ก็
โดย
โดนเติบพี่น้องเอ้ยก็โอ้
แม่น
แม่น
ลมกันไปมื้อนี้ มานั่งดินนั่งหัวไปว่าการที่ว่าเฮามาถ่ายคลิปนี่ก็ ดี
แม่น
ดีอีกแบบหนึงแน่เนาะพ่อแพทย์เนาะเฮ็ดเฮ็ดให้เฮาดึงเคยกันเฮ็ดให้เฮาฮู้จักกันเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ถึงว่าเฮาสิอัน คำว่าเฮาบ่มาถ่ายคลิปนี่ก็บ่ได้เรื่องแล้วเด้นี่
แม่น
โดย
อ่าเห็นก็
เราก็บ่จักเฮาดอก
แม่นเห็นก็
เฮาก็บ่จักแล้ว
ฝากอันกันน้ำกันเล็กน้อยชื่อพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าเห็นนำทางนำหยังบ่บ่อยก็สิทักเราอยู่บ่
ทักอยู่กันเห็นคันบ่เห็นก็บ่ทักแล้วเนาะจำบ่ได้
อ๋อ ยันว่ายันว่าเป็นเป็นคนขี้คุยอะนะ
เออ
มาแล้ว
แต่แม่เนาะบ่เชื่อบ่ได้คืออันบ่ฮู้จักกันเนาะเราเอาสิบ่ทักก็บ่จัก
เออ
เออ
บ่เนาะนะอันนี้มันเฮาดึงกันได้เด้บัด
เรื่องนะเด้
แม่น
คำเห็นบ่ทักกันเราก็สิเว้าอีกเข้ามามื้อหน้าโอ้ยเห็นอยู่ก็ยังบ่ทักว่ะ สิว่าอีกได้เฮ้ย
แม่น
เนาะก็ถือว่า โอเคบัดนี้เนาะเฮาก็จะได้ขอจบคลิปลงก่อน
แม่น
เพียงเท่า
บัดนี้พี่น้อง
โดย
นี้เนาะ
เพียงจำนี้ มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหน่พ้อกันใหม่เดี๋ยวสิได้เข้ามาเยี่ยมมายามนะครับว่า
โดย
แม่น
มีเวลาก็สิได้มาอยู่เวียกงานเดือนเพิ่นกับคำหมูนี่ก็คือว่าเนี่ยมัน
จั่งใดก็ ขอฝากเป็น
หลายคนหลายบ่อน
แม่น
โอเคบัดนี้เนาะน้องหน่อยเนาะ
โอเค
โดย
อ่ะสบายดี
จะสบายด
สบายดี
สบาย
โดย
สบายดีลูกฮะ
ี
สบายดี